สวัสดีตอนเย็นจ้า พามาเบิ่งไก่ ดึงไปเลยจ้า บ่ลอกหรอก อ่อนบ่พับดอก เออ กำลังดื่มห้ำช่ำๆ กันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้นะคะ กำลังดื่มห้ำกันเลิศๆ ค่ะ ก็จะหอมขี้ไก่สนั่นหวั่นไหวเลย จะได้ว่าหมากัด อุ้ย ไก่หลายอยู่ค่ะ แต่บ่มีไก่ต้มนะคะ มีแต่ไก่ตี อย่าสิเตะกันใส่กล้องเลยเด้อสูเอ้ย <laughs> ยูทูบบล็อกเด้ อันนี้คือเม็ดข้าวโพดนะคะ กุ๊ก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  อย่าสิมาว่านี่ข่อยกินได้ยะ <laughs> ข่อยต้องหัวอาหารหมาตัว โอเคนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า